สวัสดีครับ ทุกคนครับ อย่าด่าเคนมผงเลยนะครับ
ครับ เค วาย ฮะ ที่มันเอาไว้
อันนั้น <laughs> อันนั้นมึงใช้หรือเปล่า เค วาย
ไม่ได้ใช้ครับไม่ใช้เลยเลยฮะ
เออ
เข้าไปเลยฮะ
เฮ้ย พูดถึงอะไรเนี่ย
วันนี้พูดถึงว่าเวลาผมเนี่ยเล่นโบว์ลิ่งฮะ มันโยนปั๊บเข้าไปเลยมันลื่น
อ๋อ
เอา เควาย
เรื่อง
ไปถูลูกโบว์ลิ่งมันได้ลื่นเนี่ย อ่า
เราไม่ได้คุยเรื่องนี้นะไม่ได้คุยเรื่องนี้
เราคุยเรื่องอะไรฮะ
เคเคนมผงไง เคนมผงนะครับ
ใช่ครับ
มันก็คือการที่คนเราสั่ง เค เอฟ ซี มากินคู่กับนมผงนะฮะ <laughs> ไม่ใช่เหรอ
คุยแล้วไม่ใช่ <laughs> ต้องบอกว่าเคนมผงฮะเป็นสารเสพติดที่ไม่ใช่สารเสพติดชนิดใหม่ขนาดนั้น แต่ว่า
อ๋อ
เป็นการผสมผสานระหว่างสารเสพติดหลายๆตัวจนกระทั่งแบบมีชื่อเล่นว่าเคนมผงซึ่งตอนแรกมีคนบอกว่าแบบเอานมผงผสมกับยาเสพติดแล้วมันกินง่ายอะไรเงี้ย
อ่า ก็คือเป็นชนิดเก่า
ซึ่งล่าสุดนะฮะก็ทำคนตายห่าไปแล้วครับนับเกือบสิบคนเป็นวัยรุ่นนะฮะก็ขอแสดงความเสียใจมาณที่นี้ด้วยนะครับ
ก็เสียใจจริงๆฮะ
ก็ระวังนะฮะวัยรุ่นที่ตอนนี้มีแผนจะลองของใหม่ก็อย่าเลยครับ
อย่าเลยฮะไปกลับไปลองของเก่าก่อน
เพราะว่า ครับมือไม่ใช่
<laughs> ไม่ใช่
แบบตอนนี้คือ
ไม่ควรลองเออ
คือต้องบอกตอนนี้มันมีคนตายจริงๆแล้วครับคือมันไม่ได้ไม่ได้ตลกนะฮะมันตายกันจริงๆ
เออไม่ตลกคือคนที่ฟังอยู่อ่ะ อย่าคิดว่า
กูไม่ตาย
เออ ไม่ใช่ว่า เอ้ย ขอลองหน่อยดีกว่า เสพหน่อยไม่เป็นไรเนี่ย
ท้ายก็
มีตัวอย่างให้เห็นอืม
เออล่าสุดนี้เจ็ด เจ็ดถึงสิบนะฮะทีนี้ถามว่าไอยาตัวนี้มันคืออะไรครับก็คือมีการไปเก็บหลักฐานเพิ่มเติมนะครับจากผู้ที่เสียชีวิตเนี่ยพบว่ามันมีมาสองตัวก็คือมีตัวแรกเนี่ยมีสารเคตามีนแล้วก็ไดอาซิแพมนะครับก็คือเป็นประเภทยานอนหลับแหละแล้วก็ยาเคส่วนตัวที่สองเนี่ยมีเฮโรอีนด้วยและมียาอีด้วยนั้นได้ความสรุปคร่าวๆเบื้องต้นคือมันเป็นยาเสพติดที่มันผสมหลายๆอย่างด้วยกันแล้วมันก็เลยเสพเข้าไปพอเสพปั๊บก็เลยเกินขนาดเพราะมันมั่วไปหมดฮะมันเหมือนคนกินเบียร์กินเหล้าหลายอย่างแล้วผสมกันอะก็อ้วกอะมา
อืม เคยไหมล่ะ กินเบียร์กับเหล้าทีแห้งน็อก
ไม่กินไม่กิน
ผมไม่กินเบียร์เหล้าเลย
ไม่กินน้อย <laughs> คือมันไม่ได้สารใหม่ขนาดนั้นแต่ว่าเป็นชื่อเรียกใหม่ซึ่งตอนนี้วัยรุ่นกำลังฮิตเพราะว่ามันเป็นส่วนผสมใหม่อะไรอย่างเงี้ยเออแต่ถามว่าแดกตายไหมตายฮะนั้นคือควรจะเริ่มจากพวกเนื้อก่อนเพราะว่ามันควรจะไล่ไล่เลเวลขึ้นไปเอาไปแล้ว
<laughs> อ๋อ อ่าเริ่มจากเนื้อก่อน อ่าเริ่ม
<laughs> อะไร
เนื้อ เนื้อ เนื้อสัตว์
ควรจะเริ่มจากเนื้อโคขุนอ่ามันจะแบบ
เนื้อสัตว์ โคขุนโคยางคำ
ใช่ครับ
ใช่
<laughs> แบบ
<laughs> ซอยซอยเนาะ
เวลาพอเราซอยปั๊บเนี่ยเราเนื้อมาม้วน
<laughs> อ่ะกินกับชีส
แล้วก็เราต้องโรยฮะโรยพริกไทยเออสุดท้ายเนี่ยต้องบอกว่าผมเนี่ยรอลุ้นแทบตายว่าตอนที่คุณหมอและคณะแพทย์เนี่ยครับเอาสารเสพติดไปตรวจเนี่ยจะเจอเป็นสารอะไรผมได้ลุ้นมากเลยกลัวว่าจะออกมาเป็นแป้งแป้งก็ได้เออเป็นแค่แป้งอะไรเงี้ยเออใช่กลัวกลัวจริงๆว่ามันมันจะเป็นแค่แป้งไม่ไม่ใช่แป้ง
เออครับ อืม แป้งอีกแล้วเหรอ อ่า แต่ไม่นะไม่ใช่นะไม่เหมือนอันเก่านะ
ไม่เหมือนเก่าที่เป็นแป้ง
ที่เป็นสิบเอ็ดตัน
เอออันนั้นก็หายอันนั้นก็หายไปแล้วนะไอไอที่เจอยาไอซ์สิบเอ็ดตันอ่ะในโกดังอะหายหายยังไม่มีใครพูดถึงอันนี้
อ่า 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 ไม่มีใครพูดถึงข่าวเงียบไปแล้ว
ใช่ ใช่ตอนนี้มันต้องเป็นโกดังบ่อนแล้วล่าสุดนะโกดังยาไอซ์ไม่มีแล้วเป็นโกดังบ่อนแทน
อ่าเหรอ โกดังบ่อนอีกแล้วเหรอ
ไม่เอาไม่มีบ่อนเขาบอกว่าแอบลักลอบกันเฉย
ไม่มีบ่อน เป็นโกดังเฉยๆไม่มีบ่อน
ใช่แล้ว แล้วที่เห็นว่าแบบมีโต๊ะบาคาร่าโต๊ะพนันตกกลางถนนเนี่ยตำรวจออกมาบอกแล้วตัดต่อหรือเปล่า <laughs> ตัดเนียนมากโอ้โหตัด
ตัด อ๋อ ใช่ มีมีข้อเข้าไปตรวจสอบด้วยนะโกในโกดังอ่ะค่าไฟเกือบเจ็ดหมื่น
เออเป็นไง ค่าไฟเจ็ดหมื่นเปิดแอร์ทิ้งไว้ไงอาจจะเป็นโกดังเปล่าแล้วแบบมาเช็คโกดังเปิดแอร์ทิ้งไว้ลืม
เออเจ็ดหมื่น เออ บ้านกูก็มีโกดังนะ
เออเป็นไง
ใหญ่เหมือนกันนะ
เป็นไง
ก็ไม่ถึงนะ
ไม่ถึงเนี่ย
ไม่ถึง
บ้านมึงไม่ติดแอร์ไงโบ๊ทกูว่าที่เนี่ยเปิดแอร์ทิ้งไว้
ไม่ติดแอร์ เปิดแอร์ให้โกดัง
รักษาความเย็นไงโกดังเป็นเป็นเหล็กไงถ้าเหล็กมันโดนความร้อนมันขยายมันพังไม่เรียนวิทยาศาสตร์มึงอ่ะเออ
แล้วใส่ อ๋อไม่อย่างนี้เขาต้องเปิดทุกโกดังโกดังเลย
เปิดหมดเลยโบ๊ทเออแล้วมีเศษเผาด้วยนะมีเศษเผาเศษคุ้งเศษไพ่อะไรเขาบอกว่าไม่ใช่หรอกเออเราเราขอไปตรวจสอบก่อน
ไม่ใช่ไม่ใช่ เขาเล่นอูโน่
อูโน่เอออูโน่แล้วแบบเล่นอูโน่แล้วเปิดแอร์โกดังหนาวไงเลยก่อกองไฟ
เออเล่นอูโน่ เออ
ไฟไหม้
<laughs> ไปมั่วหมดเลย
โอเคกลับมาเรื่องยาเสพติดกันต่อฮะก็คือต้องบอกว่ายาเสพติดในไทยเนี่ยการระบาดยังอยู่ต่อเนื่องอยู่แล้วครับโดยที่แต่ละช่วงเนี่ยมันจะระบาดไม่เหมือนกันบางช่วงก็เป็นยาม้าบางช่วงเป็นยาอีมีบางช่วงเป็นยาไอซ์ก็คือเป็นยาที่ส่วนใหญ่วัยรุ่นนิยมเล่นกันเพราะว่า
อืม ใช่
มีความเชื่อที่ว่าเล่นแล้วมันขาวมันอารมณ์ดี
รู้สึกไงอะตอนเล่นอะ
ไม่เคยเล่นเลยฮะผมเนี่ยเล่นไอซ์ผมเนี่ยชอบเล่นไอซ์มากฮะ
อ๋อไม่เคยอ่ะ อ่า อ่าไออะไร
ไอซ์สเก็ต <laughs> แล้วมึงอ่ะเล่นเนื้อไหมเล่นเนื้อไหมมึงอ่ะ
อ่าได้ผมก็ชอบเล่นไอซ์ฮะ ผมก็เล่นเนื้อเหมือนกัน
คนที่อะไรเล่นเนื้อบนเล่นเนื้อสัตว์เนี่ยฮะ ผมเคยไปประกวดแคมเปญต่อต้านยาไอซ์ของกระทรวงวัฒนธรรมเมื่อประมาณ เจ็ดแปด ปีที่แล้วไปฟังเขานะว่ายาไอซ์มันมันเป็นอะไรก็คือเป็นสารเสพติดที่วัยรุ่นนิยมเพราะว่ากินน้ำขาวหลักๆเลยมันมันขาวแล้วก็มันมันมัน bright อะไรเงี้ย
ตอนเด็กๆผมก็ผมไปฟังวิชาการอะไรพวกนี้เหมือนกัน
เป็นไงเป็นไงแล้วเป็นไงลืม
ก็ก็ไปทั้งทฤษฎีแล้วก็ปฏิบัติ
หวย <laughs> ปฏิบัติได้ยังไง
<laughs> หมายถึงเห็นคนอื่นเขาปฏิบัติ
ผมที่ปฏิบัติผมเนี่ยผมว่าส่วนใหญ่เขาเขาชอบทำทำเงี้ยนะผมไม่รู้นะมันคืออะไรอ่ะ
อะ อะไรฮะ
ที่แบบว่า แล้วก็
อ่ะ
มันคืออะไรคุณโบ๊ท
อ่ะอันนั้นเฮ
กับกับอีกอันนึงเนี่ย
เฮอันนั้นอันนั้นเฮ
เออนึงอ่ะ เฮ้ยมันคืออะไรนี่คืออะไรนี่คืออะไรที่แบบคือแบบแล้วก็มัน
อ่ะ
ทำหน้าอย่างเงี้ยคืออะไรโบ๊ทมันคืออะไรวะ
อ่ะ แล้วแต่แล้วแต่
อ๋อ
อันเนี้ยผมผมไปดูผมไปดูสารคดีมา
อ้าวมึงไม่รู้เหรอ อ๋อดูสารคดีอ่ะยังไง
สารคดีเขาบอกว่าเทเทเสร็จแล้วก็เกลี่ยเกลี่ยเกลี่ยให้เป็นแนวยาวแล้วก็สูดอ่า
เออเออ เป็นไงตาย
ไม่ตาย
คือต้องบอกว่าครับไอสารเสพติดชนิดเนี่ยครับที่มีการเจอในนมผงเคเนี่ยครับที่เขาเรียกกันเป็นชื่อใหม่นะก็คือมีสารเคตามีนถามว่ามีฤทธิ์อะไรฮะมีฤทธิ์การกดประสาทกดความเจ็บปวดแล้วก็ทำให้เคลิบเคลิ้มแล้วก็เรียกว่าอะไรฮะเพอร์เจอร์ฮะก็คือได้รับรู้เสียงผิดปกติมีหูว่องหูแว่วอะไรเงี้ยฮะ
ถ้าหนักๆเนี่ยอาการนี่คือปากจะเขียวนะ
ไม่ทำไมรู้
<laughs> อ่านมา
อ่ะอ๋อโอเคอ่านมาโอเคโอเค
เออแต่บางทีดีเลือดกระเดาไหล
เอออ๋อเนี่ยเขาบอก
เออ จะจะหิวมาก
ทำไมรู้เยอะจัง <laughs> ต้องบอกว่าถ้ายิ่งเสพเยอะเราก็จะทำให้แบบว่ามีโอกาสเสียชีวิตครับเพราะว่ามันมีฤทธิ์ต่อระบบหัวใจด้วยฮะดังนั้นคือก็อันตรายเลยฮะอย่าอย่าอย่าเล่นดีที่สุดฮะ
<laughs> ใช่ มันอันตราย อย่าเล่นเลย
ถ้าเล่นเนี่ยผมอย่างที่บอกว่าให้เริ่มจากเนื้อมันเบา <laughs> ไม่ใช่ไม่ควรไปยุ่งเกี่ยวฮะ
ไม่ไม่ควรนะครับ
ถ้าเบาหน่อยก็บุหรี่ไฟฟ้า
อ่ะ บุหรี่ไฟฟ้า
บุหรี่ไฟฟ้าก็ไม่ได้ผิดกฎหมายอีกเออ
ผิดกฎหมายใช่คุณคุณมันเป็นเรื่องผิดกฎหมายเราจะมาแนะนำให้ไปใช้ไม่ได้
ใช่ก็ไม่ควรมาพูด ผมแนะนำหาคลิปไม่ได้เอองั้นเราโพสต์ลิงก์ไว้แล้วกัน
เออ ไม่ได้
อ๋อโอเคโอเค
เออนอกจากเรื่องยาเนี่ยมีเรื่องนี้ด้วยนะถุงมือการแพทย์มือสอง
ไม่รู้ไม่รู้ครับอันนี้ผมผมไม่ตาม
นี่ล่าสุดจับได้แล้วนะนี่มีขบวนการเนี่ย
ฮะ ขายถุงมือแพทย์มือสอง
ไปขายใช่
ยังไงฮะ
ก็เอาถุงมือแพทย์ที่ใช้แล้วเอานำกลับมาแบบล้างแล้วก็
ถุงมือแพทย์ที่มันผ่านเลือดผ่านน้ำหนองผ่านน้ำเหลืองอะไรอย่างเนี่ย
อ่าผ่านทุกอย่างอะเอามากลับมาใช้ใหม่
ถุงมือแพทย์ที่บางคนไปเสียบตูดคนไข้แล้วก็ออกมา
คือกูว่าอันนั้นอะเขาคงทิ้งเลย
<laughs>
<laughs> มึงจะให้แบบ
เอาไม่แน่ไงกูก็คิดไปเรื่อย
อ่ะ มันอาจจะไม่คุ้มไอ้หลายๆอันที่แบบแค่ใส่คุณเคยเห็นไหมล่ะถุงมือแพทย์ที่เขาแบบอ่ะอย่างหมอฟันอะแค่ใส่แล้วก็อ่าตรวจคนนี้อ้าปากสิ
เอาเบาๆใส่เบาๆเออ โดน อ่า
โอ้เหม็นว่ะมึงแปรงฟัน
ไอ้เหี้ย <laughs> โดนแบบว่ามีขี้ฟันอะไรเงี้ยเออใช้ใหม่
เออแล้วก็อ่าเสร็จคนนี้แล้วก็ทิ้ง
มึงมึงก็ไม่ควรจะจะจะใช้นะเนี่ย
อะไรเงี้ย อ่าแต่ก็ไม่ควรคือล่าสุดอะจับได้แล้วนะแล้วก็มีการแถลงข่าวแล้วก็เราจะบอกว่าในยุคที่ข้าวยากหมากแพง
ครับ ครับ
คนสามารถทำได้มากขึ้นก่อนหน้านี้มีขายอะไรบ้างนะหน้ากากที่ไม่มีคุณภาพ
อ่าหน้ากากปลอม
หน้ากากปลอมเนี่ยถุงมือถุงมือถุงมือปลอมยาก็เข้ามาเออ
ถุงมือปลอม อ่าใช่ครับก็คือคนเริ่มทำธุรกิจผิดกฎหมายมากขึ้นเพราะว่ามันได้เงินเร็วอะไรเงี้ย
เออ เดี๋ยวอนาคต
ต้องมีปล้นทองบ่อยขึ้นผมว่าตามหลัก
อ่าเดี๋ยวมีถุงยางปลอมอีก
ไอ้เหี้ยไม่เออเอออะ
หรือไม่ก็ถุงยางมือสอง
ทองมือสอง <laughs> ต้องบอกต้องบอกว่าแต่ก่อนเนี่ยฮะก่อนที่จะมาเข้าช่วงโควิดเนี่ยประชาชนคนไทยก็เริ่มมีการขายของผิดกฎหมายมากขึ้นไงจากแต่ก่อนเนี่ยบางคนแบบเฮ้ยผมเป็นนายหน้าผมเป็นคนค้าขายทั่วไปอะไรเงี้ยขายอาหารอะไรเงี้ยตั้งแต่แบบมีโควิดปั๊บแล้วลุงตู่บริหารเนี่ยเขาก็เลิกขายอาหารแล้ว
เยอะมาเลยนะ อืม ด้วยขายเหรอ
ขายบ้านขายรถขายที่ดินขายทุกอย่าง
ขายได้
<laughs> ไม่เหลืออะไรเลยเฮียเออแต่แต่ต้องบอกว่าล่าสุดนะมีข่าวลือมาฮะผมย้ำว่าเป็นข่าวลือนะครับเพราะว่าไอ้ข่าวที่ผมจะเล่าเนี่ยข่าวสดเพิ่งลงนะครับสองชั่วโมงที่แล้วแล้วก็ยังไม่มีเรียกว่าต้นทางว่ามาจากไหน
ไม่เหลือไม่เหลือให้ขายแล้ว มาจากไหน
บอกว่าลุงตู่นะฮะจะมีนโยบายว่าใครที่ลงทะเบียนแอปไทยชนะครับจะแจกคนละ สามพันห้าร้อย บาทสองเดือนติดต่อกันครับผม
อุ้ยสองเดือนเจ็ดพัน
เจ็ดพัน เรียกว่าเป็นเงินอัดฉีดให้คนอยากมาโหลดแอปเออ
คนละ อยากให้มาโหลดแอปนะ
ใช่ไทยไทยชนะเออ
ไทยชนะ
คนละ สามพันห้าร้อย เดียวแต่เขายังไม่บอกนะกี่คนแต่ปัญหาคือกูลงไปแล้วแล้วกูจะได้ตังค์ไหม
เออ เดี๋ยวก็ให้สัก
<laughs> ว่าโบท
ล้านคน
ล้านคนล้านต้นก็เท่าไหร่ สามพันห้าร้อย ล้าน
สองเดือนก็เจ็ดหมื่นเจ็ดพันล้าน
เจ็ดพันล้าน เยอะไหมเนี่ยเยอะไหม
เบาๆ
โอ้เรือดำน้ำครึ่งลำ
ครึ่งลำ
สบายแล้วจริง เจ็ดพัน ล้านเนี่ยติดโซลาร์เซลล์ได้กี่อัน ขอโทษขอโทษขอโทษคนละเรื่องคนละเรื่องคนละเรื่องมันเป็นงบคนละส่วนกัน
<laughs> ได้ได้กี่หมู่นะ
ได้ได้หลายหมู่บ้านเออต้องบอกว่าการที่ลุงตู่ฮะจะมาแจกเงินอัดฉีดผมก็เข้าใจฮะเขาคงอยากจะเชิญชวนให้ประชาชนมาโหลด
หมู่บ้านอะ มาโหลด
ไทยชนะอะไรเงี้ยปัญหาคือคนที่ไม่มีสมาร์ทโฟนอะเนาะ <laughs> มันก็ไม่โหลดไม่ได้เนาะ
ไม่มีนะแบบสร้างการปลูกฝังแล้วก็ให้คนไทยรักกันขอความร่วมมือตอนแรกบอกอะไรนะไอแอปไทยชนะต้องต้องโหลดจะปรับใครไม่โหลดมึงโดน
เออ จะปรับจะปรับไม่งั้นจะตัด สี่หมื่นเออ
เออเอามาสั่งกูโดนทัวร์ลง
โดนด่าเหมือนเดิมผมบอกในประเทศนี้ขับเคลื่อนด้วยการด่าอยากให้อะไรไวต้องด่าเปลี่ยน
โดนด่า เพราะฉะนั้นเปลี่ยน เปลี่ยน
เป็นโหลดแล้วจ่ายตังค์อยากโหลดปั๊บแจกตังค์ไม่มีใครด่าโอ้โหอัจฉริยะ
ไม่มีใครด่าอุ้ยอุ้ยอัจฉริยะชอบสุดยอด
ผมผมมองว่าอย่างนี้ฮะเขาเขาคือมีคนดราม่าแหละว่าโหลดไทยชนะแล้วเนี่ยบางคนไม่มีสมาร์ทโฟนอะไรเงี้ยคนแก่อะไรเงี้ยถ้าแจก
อืม
เจ็ดพัน นะแล้วโหลดไทยชนะเนี่ยคนอาจจะยอมเอาเงินสักพันห้าไปซื้อสมาร์ทโฟนถูกๆอะไรเงี้ยเป็นไปได้ป่ะอยากได้เงิน เจ็ดพัน ไงเสียยอมเรายอมเสียเงิน พันเก้าร้อย ไปซื้อสมาร์ทโฟนไงจะได้เงิน
อืม
เจ็ดพัน ผมว่าเป็น logic นะเป็นไปได้นะคนไทยบางคนเป็นไปได้นะยอมลงทุนหรือว่าไปซื้อสมาร์ทโฟนมือสองก็ได้แบบเครื่องละพันพันต้นๆอะไรเงี้ย
ก็ งั้นแสดงว่าเขาต้องการันตีว่าเขาต้องต้องได้นะ
ก็ใช่ไงแต่ปัญหาคือเขายังไม่บอกว่าเขาจะได้กี่คนและอย่างนึงคือนี่เป็นข่าวที่ออกมาหมาดๆมากๆนะครับคือยังไม่รู้ต้นทางเลยว่ามาจากไหนแต่ว่าข่าวสดเอามาลงใน
เออ
Facebook นะมาเล่าให้ฟังต่อนะคือวันที่คลิปนี้ออกอากาศมันอาจจะไม่มีแล้วก็ได้ซึ่งก็ดีนะคุณโบ๊ทมีตังค์
อืม
เจ็ดพัน ใช้ฮะ
เราต้องดูต้นสายปลายเหตุเหตุจริงๆอ่ะเขาอยากให้โหลดเพราะว่ามันสามารถตรวจสอบได้ถูกไหมไอ้ไทยชนะว่าการหมุนออกของโควิดอ่ะเป็นยังไงเวลาติดขึ้นมามันจะได้ตรวจสอบง่ายเขาต้องการอย่างนี้ถูกไหม
เป็นยังไง ครับ ครับ ใช่ครับอยากแท็กประชาชนทุกคนได้เลยอยากติดตามด้วยว่าใครไปไหนมาไหนอะไรเงี้ย
อยากแท็ก อ่า เพราะฉะนั้น
ซึ่งมันบอกทั้งตำแหน่งบลูทูธเบอร์โทรศัพท์รูปภาพมัน
อ่า อ่าอ่า
เออ
บอกทุกอย่าง
เออจริงๆอีกนิดนึงอ่ะมึงให้กูกรอกเองก็ได้ว่ากูไปไหน <laughs> แทบจะรู้หมดแล้วอะไรเงี้ยกูไปอาบอบนวดยังรู้เลย
คือจริงๆอ่ะให้คนคนหนึ่งอ่ะทำก่อน
ใครฮะใคร
มีอยู่คนเดียวฮะแล้วประชาชนหลายคนอ่ะเขาอาจจะแบบทำตามกันหลายๆคนเลย
ใครวะ
คนที่ชอบไปเยเรอ่าอ่า
อ่าเปลี่ยนเรื่องคุยไหมโบ๊ท <laughs>
<laughs> ไม่หมายถึงลุงตู่ไง
อ่าโอเคลุงได้แหละโบ๊ทได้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 คือลุงตู่แหละมึงบอกลุงตู่กูก็ว่าลุงตู่แหละโบ๊ท
อ่า อ่าได้ได้ไหมลุงตู่ได้ไหม <laughs> เออลุงตู่นะหรือว่ามีใหญ่กว่าลุงตู่เอ้ยเอ้ย
ไม่มีไม่มีโบ๊ทลุงตู่แหละจบก็ตอนนี้นะฮะก็นับว่าอยู่ในช่วงลำบากนิดนึงนะครับวันนี้ก็เราอัดกันวันที่สิบสองมกราคมช่วงที่โควิดกำลังระบาดแล้วก็รัฐบาลประกาศล็อกดาวน์บางส่วนนะครับไม่ได้ล็อกดาวน์ทั้งหมดก็คือห้ามนั่ง
อืม ตอนนี้จะขึ้นขึ้นจะถึงหมื่นคนแล้วมั้ง
เกินเกินหมื่นแล้วครับเกินหมื่นไปแล้วแล้วก็หลักคนติดเชื้อยังหลักร้อยอยู่ทุกวันนะครับก็คือมีโผล่มาเรื่อยก็มีจากทั้งบ่อนบ้างอะไรบ้างก็เรียกได้ว่าตอนนี้ก็อยู่บ้านนะครับเพื่อเพื่อชาติไปถ้าใครอยู่ไม่ได้ออกไปทำงานก็ระมัดระวังตัวฮะเข้าใจว่าชีวิตแต่ละคนอาจจะแบบเลือกไม่ได้เหมือนกันนะ <coughs> อะไรนะโบ๊ทขออีกรอบ
เกินหมื่นแล้ว คุณล่ะคุณนะ เอาเดี๋ยวเอาแยะเอาแอลกอฮอล์แอลกอฮอล์
ไม่มีไหม
แอลกอฮอล์หมายถึงเหล้าอ่ะ
มีไหม เฮีย
คุณคิดว่าจะมีอะไรออกมาอีกไม่ว่าจะเป็นถุงมือการแพทย์เอ่ยยาเอ่ยอะไรออกมาเพียบแล้วด้วยเศรษฐกิจอย่างเงี้ยคนเราต้องหาตังค์เขาก็ไปวิธีการที่ผิด
รู้ไหม ก่อนหน้าที่จะมีถุงมือปลอมเนี่ยมีอย่างหนึ่งปลอมออกมาแล้ว
อะไร
ร้านค้าอะไรไม่รับหมดเลยนะแบงค์ปลอม ร้านค้าไม่รับ
อ๋อใช่แบงค์ปลอม
ธนาคารไม่รับ
มีแบงค์ปลอมแต่นานแล้วนะ
แบงค์ปลอม นานแล้วนานแล้วธนาคารไม่รับนะแต่แต่เขาเขียนว่ามันมีมูลค่านะแต่ไม่รับ
นานแล้วนะแบงค์ปลอม เราไม่ได้พูดถึง อ่ะอ่ะอ่ะเราพูดถึงแบงค์ปลอมนานแล้วนะเราไม่ได้
ใช่แบงค์ปลอมนานมาแล้วไม่ได้แบงค์ปลอมใหม่
อ่ะ เราเราไม่ได้พูดถึงแบงค์ใบที่ระลึกนะ
ไม่ไม่พูด ไม่ได้พูดเรื่องนั้นเออมันออกมานานแล้วเออจนถึงทุกวันนี้ก็ยังไม่รับ
ไม่ได้พูดเรื่องนั้น เออ ไม่รับ <laughs> แล้วมีอะไรคุณคิดว่ามีอะไรรถยนต์ปลอมคงไม่มีใครขยันทำรถขึ้นมาแล้วมัน
ใครทำรถปลอมวะไอ้เหี้ยมึงจะถ้ามึงจะทำรถปลอมมึงก็ทำมึงซื้อรถจริงมึงทำรถจริงเหอะมันอีกนิดหนึ่งไม่ได้รถจริงแล้วป่ะ
<laughs> ทำรถปลอมไงเบนซ์ปลอมเบนซ์ปลอม
มึงเคยเห็นเบนซ์สองประตูยี่สิบหน้าต่างป่ะโบ๊ท <laughs> เบนซ์ปลอมมันวิ่งทั่วกรุงเทพเลยอะโบ๊ท
<laughs> แฟนปลอม
แฟน
แฟนปลอมปลอม
รู้จักแต่แบบแต่งงานแล้วมีแฟนอีกคนนะฮะรู้จัก
อ่ะ
เออ
เออ
เอ อเหนื่อยแล้วกูเหนื่อยเออ
หรือแบบนายกปลอมอะไรเงี้ยหาทำ
นายกเรานายกจริงเลย
นายกจริงเหรอ
จริงเลย
ไม่ต้องมีปลอมใช่ไหม
เห็นเห็นยังไงก็อย่างนั้นแหละโบ๊ท ไม่ปลอมหรอก
เออ ก็เราคาดหวังว่ามันจะไม่เกิดอะไรเออการระบาดพูดถึง
การระบาดที่ร้ายแรงกว่านี้ฮะเล่นเราพูดเรื่องยาเสพติดไอ้เหี้ยพูดเรื่องอะไรของมึงนะ
เหมือนมึงพูดโควิดเลยไม่ไม่ได้โควิด
กูกูไม่ ไม่ใช่พูดเรื่องโควิดพูดเรื่องยาเสพติดไอ้โบ๊ท
ยาเสพติดก็ไม่อยากไม่อยากให้ระบาดเหมือนกัน
อ่า ไม่อยากให้ยาเสพติดมันระบาดไปมากมากกว่านี้ฮะเพราะถ้ายาเสพติดระบาดเนี่ยมันถูกกว่าคนซื้อง่ายไงถ้ายาเสพติดละร้อยบาทเนี่ยมันจะ
อ่า อ่า เออ
ไม่น่าเล่นเลยเนาะ
อะไรโอ้โหระบาด
ไม่ไม่ดีเนาะ แย่เนาะแย่โทษโทษโทษขอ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 โทษอย่าถือสาเลยมันคิดคิดอะไรไม่ออก
อ๋อ
โรคที่มันระบาดเยอะเพราะเพราะรู้ว่าอะไรไหมเพราะมันโรคระบาดถ้ามันโรคละร้อยเนี่ยมันจะคนทั่วไปก็ซื้อไม่ได้ไง
อ่ะ ชอบความฝืดของมึงจริงอ่ะ
เราอยากจะลองว่าถ้าเล่นมุกเนี่ยคนมันจะคอมเมนต์ยังไงอ่ะ
อ่าไอ้เหี้ย
คอมคอมเมนต์ด้วยคอมเมนต์ด้วยคอมเมนต์ด้วยนะอยากอยากรู้
อ่ะ
feedback
เออกูไปอยู่ข้างหลัง
การที่คนเราเนี่ยระบาดเยอะเนี่ยเพราะว่าโรคระบาดเยอะเพราะว่าโรคมันระบาดเนี่ยถ้าโรคละร้อยเนี่ยมันไม่ระบาดหรอกอ่ะคอมเมนต์คอมเมนต์เนี่ยคอมเมนต์
คุณปิ๊งเล่นมุกดีมากเลยค่ะ
อ่ะ อุ้ยขอบคุณ
วันหลังอย่าเล่นอีกนะคะไอ้เหี้ย
อ่ะอีเหี้ย
<laughs> ให้มันหมดไปนะฮะอย่าให้มันระบาดหรือว่ามาลองกันเลยมันไม่ดีหรอกครับมันจะมีแต่ทำให้คนอื่นซวยด้วยเวลาเราเสพ
อี ใช่ครับ
ถูกไหมคนนั้นน่ะที่อุดรน่ะในเขียงหมูอ่ะ
อ่า
อ่าที่ไปแทงนั่นก็ไม่แน่ใจว่าคือเพื่อนเหมือนบอกว่าไปเสพยาที่ทำให้เกิดภาพหลอน
ใช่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 เหมือนกันเหมือนกันเป็นเป็นผลข้างเคียง
เอออันนั้นก็ อืม ไอคนที่เสพเนี่ยมันจะทำให้มีอันตรายต่อ
ส่วนทั้งตัวเองและคนรอบข้าง
ต่อเออใช่
จำคำพูดผมไว้นะฮะยาเสพติดคนเสพตายคนขายได้ตังค์คนผลิตเป็นรัฐมนตรี
<laughs> ช่วยๆกันนะครับ
ครับ
เลิกยุ่งกับเคนมผงฮะ
ครับ
มายุ่งกับเคเป๊ปซี่ดีกว่าฮะ
เอ้ยเหนื่อย ปิดคลิปสัตว์ ไม่ใช่เป็นไรนะกูจะเดินไปเขียนคอมเมนต์ด่ามึงไงโบ๊ทแบบที่มึงด่ากูแป๊บนึงนะโบ๊ทมึงลองมึงลองแป๊บนึงนะ